การ ที่ต้องลุกขึ้นมา แต่ดึกแต่ดื่นเนี่ยนะ มานั่งโงกง่วงอยู่ นะ ถือว่าเป็น ความงาม ในอริยวินัยนะ ไม่มีใครที่ไม่ง่วงนะตอนเช้าๆอย่างนี้ นะเพียงแต่ว่า มีสติรู้ทันมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะดีกว่านอนจมอยู่กับที่นอน แล้วไม่ลุกขึ้นมาทำความเพียรนะ กว่าจะหายง่วงได้ใช้เวลาเป็นปีนะ อาตมาก็เป็นอย่างนั้น นะ ตอนเป็นพระหนุ่มเนี่ย นะนั่งทีไรก็หลับทุกที ถ้าไม่หลับก็ฟุ้งซ่านอันนี้ นะก็จะ สงบลงไปได้นะบางทีไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะ หลับหลับตื่นตื่นอยู่อย่างนั้น นะ ยิ่งพอ ฉันเช้าเสร็จอย่างเงี้ยนะ สลึมสลืออยู่งั้นจนถึงบ่ายโมง ก็จะหายง่วงได้ นะ เดินก็แล้วนั่งก็แล้ว นะ แต่อาศัยความเพียร นะความพยายามดูมันอยู่อย่างนั้นนะเพราะบางวัน มันก็ ง่วงแทบตายนั่นแหละแต่ว่าพอรู้ทันปุ๊บมันตื่นโพลงขึ้นมาภายในเนี่ย มันสว่างไสวอยู่ข้างใน ก็ทำให้รู้ว่า มันไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งแล้วก็ต้อง ง่วงต้องหลับทุกครั้งไปหรอก นะ เป็นเพียงบางครั้งนะ ไอ้ถีนมิทธะนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของสัตว์โลกนะ เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของจิตที่มันขี้เกียจ นะ แม้จะต้องมานั่งง่วงง่วงอยู่อย่างนี้แต่ว่า นะ ยังฝืนทำฝืนที่จะสู้มันอยู่ทุกวันทุกวันเข้านะมันก็จะอย่างน้อยก็เป็นนิสัยที่ดี นะที่ทำให้เราไม่หลบเลี่ยงปัญหา นะ สังเกตดูอยู่กับพระมาหลายรุ่นเนี่ยนะ ใหม่ๆก็ขยันดีพอสักพักเริ่มหายอย่างนี้นะ พอถึงเวลาจะนั่งสมาธิเริ่มไม่อยากมาแล้วพอนั่งแล้วก็หลับทุกที แล้วก็ไม่หาวิธีแก้ไขตัวเองด้วยนะหลับก็ปล่อยให้มันหลับอย่างนั้น นะก็จะเริ่มหายทีนี้ นะ มามั่งไม่มามั่ง แล้วคนชนิดนี้นี่เท่าที่สังเกตมาเนี่ยไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จในชีวิตเลย นะ ขาดความเพียรที่มันต่อเนื่องขาดความอดทน นะเพราะว่าเวลาไป เจอปัญหาชีวิตแบบโลกโลกมันหนักกว่านี้อีกหลายเท่า มันหนักมากกว่ามานั่งหลับกว่านี้อีก นะ ทำมาหากินจะต้อง สร้างฐานะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ย มันหนักกว่านี้หลายเท่านะ บางทีทำงานดึกๆดื่นๆไม่ได้หลับได้นอน เอาเป็นเอาตายอยู่อย่างนั้นนะเพื่อที่จะแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง นะ ในการที่ ตื่นเช้าขึ้นมานะ มาเจริญภาวนา นะ ออกไปรับอาหารบิณฑบาตจากญาติโยมนะมันสบายจะตายถ้าจะเทียบชาวบ้านที่เขาก็จะหา ข้าวปลาอาหารมาหุงเลี้ยงดู อุปถัมภ์บำรุงพระเณรได้นะ มันถ้าเราคำนึงถึงข้อนี้นะ ก็จะทำให้เรามีความเพียรพยายามขึ้นมานะพระเจ้าสอนอย่างนี้นะพระองค์สอนว่า นะ ปัจจัยสี่ ที่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายถวายมาเนี่ย จะไม่สูญเปล่า นะ จะไม่สูญเปล่านะ ถ้าเอามาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยมันสูญเปล่านะกินแล้วก็จบ เลี้ยงชาวบ้านทั่วไปเนี่ยกินแล้วก็จบนะแต่ว่า นะปัจจัยสี่ที่โยมถวายมานี่ต้องมีคุณค่านะเพื่อให้ นะ นักภาวนาทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม ที่จะต้องอาศัยข้าวชาวบ้านเขากินอยู่เนี่ยนะ ได้มีเวลาที่จะพัฒนาตัวเอง นะฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้นะจะทำให้เรา นะไม่ย่อท้อต่อการเจริญภาวนา ต่อการเป็นพระอย่างน้อยมันเห็นคุณค่า นะ ต่อการเป็นพระเป็นชีเป็น ญาติโยมที่มาประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยนะ ถ้าเราไม่ภาวนาบอกได้เลยว่าไม่มีทางเข้าใจพุทธศาสนาได้เลย นะ ไปอ่านไปฟังก็ได้แค่นั้นนะได้แค่ความจำแค่นั้นเอง นะ อ่านฟังก็รู้สึกว่าสมเหตุสมผลดี มีประโยชน์ต่อชีวิตแต่ถ้าไม่ลงมือฝึกก็แค่นั้น นะนี่พอเราลงมือฝึกแล้วนะไปเจอ ประสบการณ์ตรงนะไปเจอสภาวะจริงๆที่มันเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาเนี่ยทีนี้มันจะเข้าใจขึ้นมาแล้ว อย่างน้อยเข้าใจว่าสติจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงสมาธิจริงๆมันเป็นยังไง นะอาการของปีติมันคืออะไรเนี่ยเราถึงจะเข้าใจขึ้นมาได้ นะ เห็นญาติโยมหลายคนที่ มีความเพียรที่ไม่ต่อเนื่องแต่อยากปฏิบัตินี่นะ เดี๋ยวก็ไปเข้าคอร์สที่โน่นเดี๋ยวก็ไปเข้าคอร์สที่นี่พอออกจากคอร์สก็ทิ้งการภาวนา นะหรือบางคนก็ขยันอยู่นั่งสมาธิทุกวันสวดมนต์ทุกวัน นะแต่ช่วงเวลาที่ไม่ได้นั่งสมาธิ ก็ทิ้งเลยนะไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่ พวกนี้ก็จะเปะปะงงอยู่พักใหญ่ นะเดี๋ยวก็ไปของเถรวาทเดี๋ยวก็ไปของมหายานนะแล้ว นะเดี๋ยวก็ไปของ อะไรก็ไม่รู้นะศาสนาไหนมั่งก็ไม่รู้มั่วไปหมดทีนี้หนักๆเข้าก็งงไปหมด นะแล้วโดยเฉพาะถ้า ไปภาวนาแล้วเนี่ย นะ ถ้าหนักไปทางจะต้องมีเทพเบื้องบนมาดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จในการภาวนา นะ อันนี้ก็ ให้เตือนตัวเองได้เลยว่านี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทางที่พระเจ้าสอนเอาไว้นั่น นะเพราะพระเจ้าสอนให้เราพึ่งตัวเอง นะคนที่จะมีที่พึ่งนะอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย คือมีสติปัฏฐานสี่เป็นที่พึ่งไม่ใช่มีเทพที่ไหนมาเป็นที่พึ่ง นะอันนี้สำคัญที่สุดนะ จะต้องหา แสวงหาที่พึ่งที่มันถูกต้องให้กับตัวเองให้ได้ แปลว่าอะไรแปลว่าที่พึ่งนั้นต้องก่อให้เกิดความเป็นอิสรภาพภายใน นะ ถ้าเรามีอิสรภาพภายในอยู่นะแปลว่าอะไรแปลว่ายิ่งทำมันยิ่งเบา นะไม่ต้องรอผลดลบันดาลจาก ผู้ยิ่งใหญ่ที่ไหนทั้งนั้น นะ มันจะไปสำนักไหนนะเขาสอนให้เรารู้จักพึ่งพาตัวเองฝึกฝนตัวเอง นะ ไม่ต้องรอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนมาดลบันดาลนี่ถือว่าใช้ได้ละ นะแต่คำว่าใช้ได้ก็ต้องดูด้วยว่าที่ทำอยู่แบบไหน นะเพราะในปัจจุบันนี้มีวิธีการ ปฏิบัติภาวนาเยอะแยะนะมีการทดสอบทดลองทางวิทยาศาสตร์ เยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับการเจริญภาวนาเนี่ย นะมันใช่ทางไหมแค่นั้นแหละต้องไปดูให้ดี ไอ้ที่จะใช่ทางไม่ใช่ทางก็คือ นะ ขณะนั้นรู้กายรู้ใจอยู่ไหมแค่นั้นแหละ นะในการเจริญภาวนานะ ถ้าไม่รู้กายไม่รู้ใจไม่รู้อะไรอยู่ก็ไม่รู้นะที่มันอยู่ข้างนอก นะไอ้นั้นแปลว่า ไม่ใช่วิธีการเจริญภาวนาในพระพุทธศาสนาละ นะอันนี้ต้องระวัง นะไอ้ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแค่ความสงบ นะ แต่เราต้องการให้เห็นทุกข์ นะแต่นี้ทุกข์มันเกิดที่ไหนล่ะมันก็เกิดที่กายที่ใจนี่ ไม่ใช่ใครที่ไหนมาดลบันดาลนะ ทุกข์มันอยู่ที่กายที่ใจ แต่จะดับทุกข์ก็ต้องดับที่กายที่ใจ นะแต่สำนวนพระไตรปิฎกก็คือตัณหาเกิดที่ไหนเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ มันทุกข์เกิดที่ไหนก็เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่จะดับทุกข์ดับที่ไหนก็ดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง นะนี่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเองนะ ก็กลายเป็นว่าเราก็ตกเป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ตกเป็นทาสของอายตนะแค่นั้นเอง ตามองเห็นก็ติดอยู่ในรูปที่เห็น หูได้ยินก็ติดอยู่ในเสียงที่ได้ยินนะ อย่างนี้เป็นต้น นะ เราก็ติดกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งโลกอยู่แล้วในปัจจุบันนี้นะ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะหลงจมอยู่อย่างนั้นนะ เพราะถ้าเรารู้จักฝึกฝืนตัวเองมีความเพียรมีความอดทน นะมีความบากบั่นมั่นคงนะ ก็จะทำให้เราค่อยๆเกิดการเรียนรู้ นะค่อยๆเข้าใจอะไรชัดเจนขึ้นมานะ มันอาจจะไม่สงบเหมือนคนอื่นเขา อาจจะไม่มีสมาธิลึกซึ้งเหมือนคนอื่นเขา อาจจะเข้าใจช้ากว่าคนอื่นเขาก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เดินไปทุกวัน ก้าวหน้าไปทุกวันทุกวันทุกวัน ดีกว่าคนที่ไปเร็วแล้วก็ไปหยุดพัก นะเพลิดเพลินพอใจยินดี ต่ออารมณ์มันน่าใคร่น่าพอใจทั้งหลายเนี่ยนะ ไปได้หน่อยก็ถอยหลัง ไปได้หน่อยก็หยุดพักเนี่ยยังไงก็ไปไม่ถึง แต่ถ้าเราเดินอยู่ทุกวันนะฝึกมันอยู่ทุกวัน วันละก้าวสองก้าวนะ บางวันอาจจะไม่ขยับไปไหนแต่อย่างน้อยก็ยังได้มีความเพียรพยายาม นะมันก็จะค่อยๆก้าวหน้าไปเอง นะ ยิ่งโง่ก็ยิ่งต้องขยันแค่นั้นเอง นะมันเหมือนกับ ชีวิตทางโลกนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันหรอก มีความรู้น้อยก็ต้องขยันมากหน่อยแค่นั้นนะ ต้องพยายามเรียนรู้จากงานที่ทำอยู่เฉพาะหน้านั่นแหละ นะ วิชาชีพกับวิชาชีวิตจริงๆเนี่ยบางทีมันไปคนละเรื่องนะเรียนจบอะไรมา แล้วจะต้องทำงานตรงสายนี่น้อยมากส่วนมากก็คือจบอย่างหนึ่งก็ไปทำงานอีกอย่างหนึ่ง ต้องไปเรียนรู้ใหม่อยู่ตลอดเวลา นะ อันนี้เป็นธรรมดาอย่างนั้นการภาวนาก็เหมือนกัน มันได้เรียนรู้ใหม่อยู่ตลอดเวลานะนับหนึ่งใหม่อยู่เสมอ เมื่อวานนี้นั่งสงบวันนี้อาจจะฟุ้ง นะวันนี้ มีความสุขดีวันนี้ก็ทุกข์สาหัสสากรรจ์อย่างเงี้ยนะ มันได้เริ่มต้นใหม่อยู่ทุกวันแต่การเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเนี่ยมันจะฉลาดขึ้น นะเหมือนคนที่ทำธุรกิจแล้วมันขาดทุนนะ เดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็เจ๊งนะ กว่าจะได้เกิดการเรียนรู้ขึ้นมาทำยังไงแม่มันเจ๊งได้ก็แปลว่ามันต้องเจ็บมาก่อน นะ มันคนที่เจ็บมาพอสมควรแล้วจะรู้ตัวแล้วว่าแค่ไหนมันถึงจะพอดีสำหรับ ความสามารถของตัวเอง นะ นี่พอ มันได้เรียนรู้ ได้พิจารณาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ นะชีวิตมันดำเนินหน้าต่อไปได้มีการเจริญภาวนานั้นก็เหมือนกัน นะเจ็บแล้วเจ็บอีกนี่แหละ ทุกข์แล้วทุกข์อีกนี่แหละ หลงไปกับอารมณ์ทั้งหลาย นะแต่พอเราฝึกไปสักระยะหนึ่งนะอาการที่จิตเข้าไปหลงอยู่ในอารมณ์นะมันจะค่อยๆถอยออกมาแล้ว เวลาจิตมันขุ่นมัวมาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจมอยู่กับมัน เวลาปวดขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจมอยู่กับมัน นะมันจะเริ่มถอยห่างออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดู มากขึ้นมากขึ้นอันนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้เลย นะทีนี้ถ้าเป็นผู้รู้ผู้ดูได้มากขึ้นจิตก็เป็นกลางต่ออารมณ์นั้นได้มากขึ้น ก็แค่นั้นเอง นะ พอจิตเป็นกลางต่ออารมณ์ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องไปทำอะไรกับมันมันจะรู้เองว่าการทำโดยไม่ทำเนี่ยมันคืออะไร นะ ภาวนาใหม่เนี่ยมันทำทั้งนั้นแหละพยายามที่ให้มันสงบพยายามที่จะรู้ทัน รู้ทันลมหายใจเข้าออกอะไร นะมันทำ นะแต่พอ ฝึกบ่อยๆเข้ามันจะเริ่มที่จะไม่ต้องทำอะไรละแค่เป็นผู้สังเกตดูอยู่แค่นั้น นะสังเกตธรรมชาติของกายของใจที่เขาทำงานอยู่ นะ นี่เห็นแล้วว่าอ๋อเวลามี อารมณ์มากระทบเนี่ยมันก่อให้เกิด เป็นเหตุนะ เป็นตัวกระตุ้น นะ ให้เกิดความอยากขึ้นมาไม่ว่าจะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรก็แล้วแต่ พอตัณหาทำงานทุกข์ก็เกิดเนี่ย นะความอยากทำงานเนี่ยผลคือความทุกข์ตามมาทีมันจะเห็นสภาพอย่างเงี้ยเห็นความยึดถือเห็นความทุกข์โผล่ขึ้นมา พอรู้ทันมันก็ดับไป นะพอเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้ารู้แล้วว่ามันไม่มีเรื่องต้องทำอะไรมีแต่เรื่องของการรู้ทันมัน นะไม่จมอยู่ความอยาก นะ ไอ้คำว่าอยากอยากอยากนี่ก็ มีรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะไปหมดนะถ้าเราเข้าไปดู นะ อยากยึดไว้อยากผลักออก นะสารพัดที่มันจะเกิดขึ้นกับ อายตนะทั้งหลายเนี่ยนะเกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ยนะ ก็ไปฝึกรู้ฝึกดูอยู่อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า ต้องอาศัยความเพียรที่ไม่ย่อหย่อน มีความบากบั่นมั่นคง หรือปรารภความเพียร นะปรารภความเพียรมันจะเตือนตัวเองเฮ้ยมัวนอนอยู่ไม่ได้นะ นะต้องลุกขึ้นมาลุยละ ต่อให้มันเหนื่อยขนาดไหนอาจจะมีพักบ้างแต่ว่า นะสติมันจะเตือนนะจิตมันจะเตือนนะปัญญามันเตือนนะ นอนอยู่นานถ้าเรานอนนานไปกว่านี้มันก็จะทำให้เราเวียนเกิดเวียนตายอยู่อย่างนี้นะมาเจอความทุกข์เดิมๆซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยมันจะปรารภความเพียรอย่างนี้ นะแม้จะต้องพักก็จะไม่จมอยู่กับความ เพลิดเพลินพอใจยินดีกับการพักนั้นนะมันจะลุกขึ้นมาทำความเพียร ลุกมาเดินลุกมานั่งลุกมาดูตัวเองอยู่อย่างนั้น นะ นี่ถ้าเกิดว่าพอง่วงแล้วก็ ไม่ไหวละนอนดีกว่ามันก็จะพาเรานอนอีกหลายชาติแค่นั้นเอง นะ โอ้ยมันเบื่อไม่ไหวละ ไปดูหนังฟังเพลงดีกว่า มันก็จะเพลิดเพลินอย่างนั้นอีกหลายชาติก็อยู่แค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่หรอกก็แค่ความเพลิดเพลินพอใจ ในอารมณ์ที่กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละกี่ชาติก็เหมือนเดิมนี่แหละ ไม่ได้มีอะไรใหม่ ถ้าดูมันอยู่งี้ก็จะค่อยๆเห็นรายละเอียดอย่างเงี้ยชัดขึ้น นะทีนี้พอมันเริ่มมีสติสัมปชัญญะ ต่อเนื่องดีแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีความสุขอีกชนิดหนึ่งที่เราไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนนะ จากการที่จะต้องไป ดูไปฟังไปลิ้มรสไปสัมผัสถูกต้องอะไรทั้งหลายที่เราเคยผ่านมาที่เรียกว่ากามสุขเนี่ยนะ มาเจอความสุขที่เรียกว่าฌานสุข นะหรือนิพพานสุขที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยโอ้มันเป็นอิสระปลอดโปร่งมันเบิกบานภายใน ต่อให้ร่างกายมันมีทุกขเวทนาขนาดไหนใจก็สุข นะจิตมันยิ้มอยู่ข้างในได้นะ มันเบิกบานอยู่อย่างนั้นมันบันเทิงอยู่อย่างนั้น นะ เริ่มเห็นรายละเอียดของความสุขที่มันมากขึ้น เห็นรายละเอียดของความทุกข์ที่มันมากขึ้นอะไรเงี้ยเห็นรายละเอียดของอารมณ์ทั้งหลายที่มากระทบมากขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมา แล้วมันก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีใครมาดลบันดาลหรอกมันเป็นธรรมชาติล้วนๆของมันอยู่อย่างนั้น นะ ไปฝืนมันก็ไม่ได้ไปบังคับมันก็ไม่ได้ นะมันเข้าใจขึ้นมาทันทีทีนี้ นะรู้แล้วว่าสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เป็นอย่างเงี้ยเป็นเช่นนั้นเอง นะกายใจนี้เองก็เป็นเช่นนั้นเองเหมือนกันนะเป็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติล้วนๆอยู่ นะก็จะเข้าใจขึ้นมา จิตก็เป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้นมากขึ้น ไม่ติดอยู่ใน ชอบในชังทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นจากการกระทบกับอารมณ์เนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใจอย่างนี้ นะ